เมื่อเหล่าคนเถื่อนสุดเกรียนต้องสู้กับอสุรกายสุดโหด เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่อง คนเถื่อนเกรียนสุดขอบโลก ถ้าพร้อมแล้ว หยิบดาบลอกไปลุยกัน ในอดีตแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย มีปีศาจชื่อว่าซาม เป็นผู้ปกครองอาณาจักรซากิโดน พวกมันจะชอบข่มเหงทำร้ายมนุษย์ เมื่อมีปีศาจมันก็ต้องมีฮีโร่ดิครับ ชายผู้นี้มีชื่อว่าคราม โอ้โห มาถึงพี่แกก็ไม่รอช้า รีบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ดูเหมือนพี่แกจะเป็นสายร็อกซะด้วย จากนั้นบอสใหญ่ได้โผล่มานะ ออกมาจากตรงไหนกูก็ไม่รู้ อยากจะมาก็มา แถมยังใช้กลิ่นปากเป็นอาวุธ โอ้โห เหม็นสุดๆ เล่นอาปากซะขนาดนี้ นักรบผู้กล้าไม่ได้กลัวความใหญ่โตของมัน กระโดดลอยตัวฝังดาบเทพเจ้าปักกลางกระบาลของไอ้ปีศาจยักษ์ แต่การสู้ครั้งนี้นะ มันก็ต้องแลกด้วยชีวิต เขาได้รับบาดเจ็บที่หัวใจ เลือดไหลอยู่7 วัน 7 คืน ถ้าจะไหลขนาดนี้ ให้กูตายตั้งแต่คืนแรกเธอ นักรบ100 คนที่รอดชีวิตได้ดื่มเลือดของเขา ทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น มีพลัง มีพลัง แม้แต่เด็กทารกที่เพิ่งเกิดได้1 วัน พอได้ดื่มเลือดของครามแล้วก็ทำให้มีพลังขึ้นมาทันที นี่เป็นไง ยกเว้นชายคนนี้ที่ได้ดื่มเลือดเพียงแค่หยดเดียว แม่งไม่เหลือให้กูเลย แล้วเขาก็ได้รับความแข็งแกร่งเช่นกัน แต่แข็งที่เดียวนะ ที่อื่นไม่แข็ง โอ้ยน่าสงสาร เมื่อพี่แกได้มอบพลังให้คนเถื่อนทุกคนแล้ว และเห็นว่าทุกคนเนี่ยมีพลังวังชามากขึ้น พี่แกเลยโอเค กูตัดสินใจตายดีกว่า ปล่อยให้กูอยู่มา7 วัน 7 คืน และนี่คือจุดเริ่มต้นของเหล่าคนเถื่อนล่ะครับ เวลาผ่านไปหลายปีพวกคนเถื่อนเอามันก็หมั่นฝึกซ้อมเพิ่มความแข็งแกร่ง เพื่อให้พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา แกร่งขนาดไหนดูเอาเอง หินแตกเป็นเสี่ยงๆแต่ละคนโหดๆทั้งนั้น พี่หนวดหัวหน้าของที่นี่บอกกับทุกคนความแข็งแกร่งน่ะหรือว่าจะเป็นความกล้าหาญไม่เกรงกลัวใคร นี่คือสิ่งที่ครามมอบเป็นของขวัญให้เราเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมึงจะอ่อนแอมากเลย ฟังแล้วรู้สึกไม่มีพลังยังไงอย่างนั้น เลือดพวกที่แกดื่มมันไหลเวียนอยู่ในตัวพวกแกทำให้เราเป็นพวกคนเถื่อนที่แข็งแกร่งที่สุดในเมทาโลเนียน จากนั้นพี่หนวดได้เรียกให้โรนัลชายที่ได้ดื่มเลือดของครามเพียงหยดเดียว ออกมาทดสอบให้ทุกคนดูหน่อยซิว่าแกน่ะมีพลังมากขนาดไหน จะดีเหรอครับ วันนี้ผมไม่ค่อยสบายอ่ะโรนัลอ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อย สุดท้ายไอ้หนุ่มไข่ย้อยของเราก็ต้องโชว์ให้ดูอยู่ดี โอ้โห ดูท่าวิ่งดีฟัดตุเลตุเลสภาพแบบนี้มันจะรอดไหมเนี่ยนั่นไงเป็นเรื่องอีกแล้วพังหมดเลยกูบอกแล้วพวกมึงไม่ฟังกูเองแรงจะเดินกูยังไม่มีเลยเนี่ยให้กูไปจับขวานนั่นบักเอฟพี่หนวดเลยเอาโรโนมาเข้าคอร์สฝึกร่างกายพร้อมกับสั่งสอนแค่เหวี่ยงขวานแกยังเหวี่ยงไม่ได้เลยแกจะเป็นคนเถื่อนได้ยังไงแม่งเอ้ยก็พวกมึงกินเลือดกันเต็มแก้วกูได้กินแค่หยดเดียวแล้วทำไมผมต้องเป็นคนเถื่อนด้วยล่ะครับแกคือบุตรแห่งครามต้องออกเดินทางไปจัดการปีศาจและกลับมาพร้อมกับชื่อเสียงนั่นแหละคือหัวใจของการเป็นคนเถื่อนโรโน่บอกว่าดูตัวกูด้วยเล็กอย่างกับไม้ตะเกียบจะให้ผมไปสังหารปีศาจเนี่ยนะมันเป็นไปบ่ได้ ถึงอย่างนั้นพี่หนวดก็เลยบอกว่าเอ้ามันเป็นการฝึกเพื่อใช้ความฉลาดมากกว่าใช้กำลังถ้าแกมีความกล้าหาญเมื่อไหร่อาการต่อสู้กับศัตรูมันก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปไงไอ้น้องโรโน่ก็ยังเถียงอยู่ดีเราอาจจะตายเพราะความกล้าหาญก็ได้ไม่ใช่หรอครับแม่งเอ้ยเมื่อไหร่มึงจะเข้าใจสักทีพูดมากจริงๆเดี๋ยวปะถีบตกเก้าอี้เลยนี่ในวันต่อมาขณะที่พี่หนุ่มบิ๊กเบิ้มกำลังทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยพร้อมกับยกน้ำหนักเล่นแบบชิวๆอยู่ๆได้มีเสียงขั้วม้าดังมาแต่ไกลทำให้พี่เบิ้มต้องใช้ลมปากผ่านง่ามดากเป่าแตรส่งสัญญาณบอกกับทุกคนว่าภัยอันตรายใกล้เข้ามาถึงแล้วพี่หนวดได้ยินเสียงเตือนจึงสั่งให้ทุกคนรีบหยิบอาวุธเข้าประจำที่ปิดประตูใส่กลอนให้ดีกับดักมีซ่อนไว้ตรงไหนเปิดใช้หมด นั่นแหละดีป้องกันก่อนที่พวกมันจะยกพลเข้ามาโอ้โหกูมาแค่คันเดียวพวกมึงต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอรถม้าเคลื่อนเข้ามาเรื่อยๆอย่างช้าๆพี่หนวดตะโกนถามขึ้นมึงเป็นไผ บอกมาเดี๋ยวนี้ซึ่งชายคนนี้เป็นแค่ชายธรรมดาที่ถูกเชิญให้มาแสดงคอนเสิร์ตในงานเลี้ยงเท่านั้นนะครับไอเราก็นึกว่าเป็นปืนใหญ่งั้นเปิดประตูให้มันเข้ามาเห็นเป็นบ้องบ้องโบโบใครก็ต้องนึกว่าเป็นปืนใหญ่สิวะส่วนเจ้าหนุ่มที่มากับรถม้ามีชื่อว่าอาลีเบิร์ตชายที่มีดนตรีในหัวใจแต่ความจริงแล้วเขาก็เล่นไม่เป็นหรอกนะกีตาร์ถือไว้เท่ๆเฉยๆตกกลางคืนมาพวกคนเถื่อนได้ลำสุรากันอย่างสนุกสนานดูเหมือนโรโนจะไม่มีความสุขเลยสักนิดซึ่งที่นั่งข้างๆเขามีชื่อว่าโกรักชายหนุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในพวกคนเถื่อนกำลังโชว์น้ำยาหายตัวอวดสาวๆเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูเป็นไงล่ะจ๊ะโอ้โห มันเจ๋งไปเลยค่ะคุณพี่แล้วโรโน่ก็ยังถูกแกล้งอยู่เสมอในขณะที่พวกคนเถื่อนกำลังสนุกสนานไม่ได้สนใจภัยอันตรายได้มีใครบางคนมาสอดแนมและกลับไปรายงานกับเจ้าชายโวคาซ่าผู้น่าเกรงกลัวว่าตอนนี้กองกำลังเราพร้อมลุยแล้วครับลูกพี่กลับมาที่โรโน่ได้มาขอเฝ้ายามแทนพี่หนวดเพราะไม่อยากฉลองงานเลี้ยงกับเพื่อนๆอ้าวงั้นก็ได้แต่แกอย่าลืมเด็ดขาดถ้าเห็นอะไรต้องรีบเป่าแตรทันทีแกทำได้ใช่ไหมโอ้โห เรื่องแค่นี้จิบจิบพี่หนวดบอกว่าการเป่าแตน่ะมันไม่ได้ง่าย แกต้องหายใจเข้าลึกๆ อัดลมเข้าให้เต็มช่องท้อง จากนั้นก็ ออกมาเป็นชิ้นเลย เฮ้ยไม่ใช่ ออกทางปากดี โอ้ยแล้วใครที่ไหนมันจะกล้าคิดโจมตีเราล่ะลูกพี่ ไปเถอะเดี๋ยวผมเฝ้าให้เอง ผ่านไปสักพักได้มีกองพลขี่ม้ามายืนอยู่หลังแนวเขา ไม่ไกลจากอาณาจักรคนเถื่อนมากนัก แถมพวกมันยังมีอาวุธครบมืออีกด้วย รู้สึกว่างานจะเข้าไอ้หนุ่มไข่ย้อยของเราซะแล้วสิครับโรโนรู้ว่ากำลังจะถูกโจมตี เลยทำตามคำสั่งที่ลูกพี่บอก รวบรวมพลังผ่านง่ามดาบเป่าลมออกจากปากใส่บักอะโหล แต่มันไม่ดังซะงั้น ถึงแม้จะลองอีก 2-3 ทีมันก็ยังไม่มีเสียงออกมาเหมือนเดิม กองกำลังของเจ้าชายโวคาซ่ายิงอาวุธถล่มอาณาจักรพวกคนเถื่อน โดยที่ทุกคนไม่ทันได้ตั้งตัว ซึ่งพวกคนเถื่อนก็ไม่รู้เรื่อง คิดว่าเป็นการจุดพลุเฉลิมฉลอง โอ้ลูกพี่เราลงทุนสั่งพลุมาด้วยเว้ย พูดยังไม่ทันขาดคำระเบิดกระตุ้ม เละเป็นจุน กองกำลังของเจ้าชายโวคาซ่าพังประตูเข้ามาฆ่าพวกคนเถื่อนทุกคนอย่างไร้ปราณี ส่วนใครที่รอดชีวิตจะถูกจับไปเป็นเชลยศึก แม้แต่โกราก็ไม่อาจจะสู้กับพวกมันได้ เพราะมันโหดแบบสุดๆ ถึงขั้นบิดหัวนมกูเลยทีเดียว ไอ้บ้าเอ้ย ลูกพี่หนวดด่าโรโน่ พวกเราโดนโจมตี มัวทำไรอยู่ ทำไมแกไม่เป่าแตรเตือนพวกเรา ก็กูเป่าแล้วมันไม่ดังจริงๆ ทั้งสองเลยช่วยกันออกไปจัดการกับพวกข้าศึก แต่พวกมันมีเยอะเกินไป แถมตอนนี้ทั้งสองยังถูกล้อมไว้หมดแล้ว เจ้าชายโวคาซ่าพูดขึ้น จับพวกมันล่ามโซ่ให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว พี่หนวดไม่ยอม ขอสู้ยิบตา พวกเราคนเถื่อนไม่มีวันยอมแพ้ใครเด็ดขาด คิดว่าแน่ก็เข้ามาสิวะ เดี๋ยวกูจัดให้ พี่หนวดง้างดาบพุ่งเข้าไปหามัน ก่อนจะฟาดลงเต็มแรง โชกเขาให้ ได้เละแน่ๆ กูเนี่ยเละแน่ๆ แม่งดาบกูหักสองท่อนเลย สงสัยมันจะเติมตีบวกก่อมาว่า เจ้าชายโวคาซ่าแทงดาบลงกลางอกของพี่หนวดปลิดชีวิตอย่างโหดเหี้ยม โรโน่ตกใจแบบสุดขีด และไม่อาจจะช่วยเหลือลูกพี่ได้เลย ซึ่งเขาเป็นคนเดียวที่ไม่ถูกจับตัวไป เพราะดูไม่เหมือนกับพวกคนเถื่อน แต่ถูกนำมาฆ่าทิ้งแทน นี่โชคดีหรือโชคร้ายวะเนี่ย ทันใดนั้นเองอาลีเบิร์ตได้ช่วยชีวิตเขาไว้ได้แบบงงๆ โรโน่ได้แต่มองดูเพื่อนทุกคนที่ถูกจับตัวไป อยู่ๆเสียงลูกพี่เรียกชื่อเขาดังขึ้นอ้าว ผมก็นึกว่าลูกพี่ตายแล้วซะอีก ตั้งแต่พ่อแม่แกตาย ฉันสาบานว่าจะดูแลแก ฉันรักษาสัญญาแล้ว ถึงตอนนี้แกต้องรักษาสัญญาบ้าง เฮ้ย สัญญาสิ <laughs> ว่าแกจะต้องไปช่วยพวกคนเถื่อน แกเป็นหนี้พวกเขา ไปหาเทพยากร <laughs> เขาจะช่วยแกเอง แกคือความหวังเดียวของคนเถื่อนที่เหลืออยู่ ตายดีกว่า โรโน่ก็จัดการขุดหลุมฝังศพให้อย่างดีเลยนะ เสร็จแล้วเขาก็ออกเดินทางต่อพร้อมกับเพื่อนใหม่ ไอ้มือกีตาร์คนที่ช่วยเขาไว้นั่นแหละ ชื่ออาลีเบิร์ต จากนั้นทั้งสองคนมุ่งหน้าไปตามหาเทพยากร ไอ้หนุ่มไข่ย้อยของเราเดินตามทางไปเรื่อยๆ ขึ้นไปถึงยอดเขาลูกหนึ่ง มีหัวกะโหลกตั้งอยู่ด้านบน พอเดินเข้ามาด้านในทั้งสองได้พบกับเทพยากร เขาเล่าให้โรโน่ฟัง ระหว่างนั้นก็เสกเวทมนต์ไปด้วย โอ้มันละกุงงิงงุงงิงกุงกิงกุงกิงโวคาซ่านั้นมันโหด ไม่มีใครสามารถหยุดมันได้นะขอบอก แถมมันยังมีเกราะอันแข็งแกร่งที่ป้องกันอยู่ มีเพียงอาวุธเดียวที่จะทำลายมันได้คือ สุดยอดของดาบ โรโน่คิดว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่น มันจะมีจริงได้ยังไงกันอาคนน่ะเขาตามหาไอ้ดาบเล่มนี้มาหลายร้อยปีแล้ว แต่มันไม่มีใครเจอ มันเป็นเรื่องเล่าหลอกเด็กเท่านั้นเองแหละทำให้เทพยากรโมโห เฮ้ย แกน่ะไม่รู้อะไรเลย ดาบเล่มนี้มันเป็นตำนาน ไม่ใช่ตำเดี่ยวเดียวนะ ถ้าแกอยากสู้กับโวคาซ่าได้ มีทางเดียวคือต้องใช้ดาบเล่มนี้ และมีเพียงผู้กล้าที่ไม่มีความกลัวอยู่ในหัวใจเท่านั้น ถึงจะใช้ดาบเล่มนี้ได้นะไอ้หนุ่มไข่ม้อย เอ้ยย้อย ส่วนโวคาซ่ากลับมายังอาณาจักรของมัน มาถึงก็เรียกหาหมอผีประจำตัว เฮ้ย เหมือนจริงๆด้วย จากนั้นพวกมันได้เริ่มทำพิธีกรรมปลุกวิหารซากิโดนให้ตื่นขึ้น ไม่งั้นพิธีกรรมจะไม่สมบูรณ์ โดยการขอต่อซานผู้ยิ่งใหญ่ แต่มันไม่สำเร็จครับ เพราะยังมีบุตรของครามอีกคนที่หายตัวไป โวคาซ่าเลยโกรธแบบสุดๆ คิดว่าลูกน้องแอบปล่อยตัวพวกคนเถื่อนไป เลยสั่งให้ไปเอาตัวมันมาเดี๋ยวนี้ กลับมาที่ไอ้หนุ่มไข่ย้อยของเรากับมือกีตาร์ที่เล่นไม่เป็นเพลง แม่งดีอยู่คอร์ดเดียวว่า ทั้งสองเดินทางมุ่งหน้ากันต่อ จนไปพบกับกลุ่มคนไม่ทราบฝ่าย ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมเป็นสิบสิบคน แต่มีคนหนึ่งกำลังจะตายบอกให้ทั้งสองรีบหนีไปซะ ขณะที่ทั้งสองกำลังสงสัยว่าเป็นฝีมือใคร ได้มีหญิงสาวมีนามว่าแซนดราถือขวานยักษ์กระโดดลงมาจัดการโรโนเอามาไม่ให้กูตั้งหลักเลย แกเป็นพวกเดียวกับพวกนั้นใช่ไหม ไม่ ผมไม่ใช่พวกไหนทั้งนั้น แซนดราเห็นไอ้หนุ่มไข่ย้อร้องไห้ออกมา เลยนึกสงสารจึงไว้ชีวิตนะ ระหว่างนั้นเองอาลีเบิร์ตบอกว่าเธอน่ะอาจจะเป็นนักรบที่ช่วยพวกเราพาไปเอาดาบนั้นก็ได้นะเว้ย ไปชวนเธอมาเข้ากลุ่มกับเราเธอ มึงจะบ้าโรคจิตชอบฆ่าคนมาเป็นเพื่อนหรือไงฟ้า โรโนบอกว่าอย่าดีกว่า เราหาคนอื่นไปช่วยคนเถื่อนเธอ พอเธอได้ยินแบบนั้นก็หันกลับมาถามว่าไงนะ พวกคนเถื่อนงั้นเหรอ หมายถึงคนเถื่อนที่เก่งที่สุดในเมทาโลเนียนใช่ไหม โรโนพยักหน้า โอเค ถือว่าคุ้ม งั้นฉันจะไปด้วย แซนดราเลยพาทั้งสองไปหาคนนำทาง ที่จะพาไปเมืองเอลครับ ผ่านไป 24 ชั่วโมง ทั้งหมดได้เดินทางมาถึงร้านเหล้าในเมืองแห่งหนึ่ง มาถึงก็ได้การต้อนรับเป็นอย่างดี โอ้โห เต็มหลังเลย นี่เมาหรือกำลังจะตายเนี่ย พวกเขาเดินเข้าไปในร้าน ดูเหมือนจะไม่มีใครเป็นมิตรสักเท่าไหร่อะนะอาไข่ย้อยรู้สึกว่างานนี้ต้องได้รับประทานตีนแน่ๆ เขาบอกกับเด็กเสิร์ฟว่ามาหาคนนำทาง มีเหลือแค่คนเดียวแล้วล่ะ ลองเดินเข้าไปถามด้านในดูซิ โรโน่เลยเดินเข้ามาด้านใน และได้พบกับอีริกกำลังนั่งทำสมาธิอยู่เลย ซึ่งเขายอมอาสาจะช่วยนำทางให้ พอได้สมาชิกครบทีมกำลังจะเดินออกจากร้าน ไอ้ยักษ์ขาโจคุมร้านเดินเข้ามาหาเรื่อง เฮ้ย กูอยากเลือดออกปากว่าถ้าไม่ออกพวกมึงไม่ได้ออกจากร้านน่ะ ผมขอโทษด้วยนะ ผมไม่อยากมีเรื่อง เอ้ย มีเรื่อง แต่พวกผมต้องรีบไปแล้วจริงๆ แจนร่าบอกว่ามาเลย ถ้าแกไม่ชนะฉัน แกได้ยิ่งกว่าเลือดออกปากแน่ โรโน่ห้ามเธอไอ้อย่ามีเรื่องเลยนะ เราตกลงกันแล้วไงว่าจะไม่มีเรื่อง เธอจึงยอมทำตามและบอกให้โรโน่จัดการไอ้ยักษ์นี่เองแล้วกัน เขาขอร้องบอกกับไอ้ยักษ์ คุณพี่ครับ ผมไม่อยากมีเรื่องจริงๆ คุณพี่ช่วยสู้กับคนอื่นไปก่อนได้ไหมครับ พูดยังไม่ทันจบมันก็ยัดไปที่พวงไข่น้อยๆของเขา เสร็จแล้วก็จับร่างอันผอมกระลองกองแกง ขึ้นมาไถไปกับโต๊ะ เหวี่ยงหมุนติ้วติ้วติ้วฟาดลงไปกระแทกกับพื้น โทษฐานที่ไม่ทำปากกูแตก ทันใดนั้นเองพวกอาชาดำลูกน้องของวัวคาซ่าได้บุกเข้ามาในร้าน เพราะอีกามันไปประกาศว่าโรโน่เป็นบุตรแห่งคราม พวกมันเลยตามกันมาที่นี่ แจนร่าเห็นท่าไม่ดีเลยใช้ขวานจัดการพวกมัน และช่วยไอ้หนุ่มไข่ย้อยกับเพื่อนๆออกมาข้างนอกได้ทันเวลาก่อนที่ร้านจะระเบิด ส่วนโวคาซ่ามันได้รู้ว่าต้องหาบุตรแห่งครามคนสุดท้ายให้เจอ ก่อนที่พระจันทร์จะเต็มดวงอีกครั้ง ลูกน้องมันโทรมารายงาน ลูกพี่ พวกมันหนีไปได้อีกแล้ว มีนักรบสาวคนหนึ่งมาช่วยพวกมัน เราต้องการกำลังเพิ่ม ยังไงพวกแกก็ต้องตามหาตัวมันมาให้ได้ ไม่งั้นกูจะตัดเบี้ยเลี้ยงพวกมึง7 วัน ไม่เป็นไร กูมีคนละครึ่ง อีอีกลับมาที่โรโน่ทั้งหมดเดินทางกันมา2 วัน 2 คืน แต่ยังไร้วี่แววอาณาจักรเอล ไอ้หนุ่มไข่ย้อยก็เลยบ่นใหญ่เลย มึงนำทางภาษาอะไรวะ เดินวนอยู่ที่เดิมมา2 วัน เราต้องตายกันหมดเพราะขาดน้ำแน่ๆ แจนร่าหัวเราะขึ้น พวกคนเถื่อนทั้งอดทนและแข็งแกร่ง แต่นายเอาแต่บ่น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 อยู่ทั้งวัน สรุปนายอยู่เผ่าไหนกันแน่ อยู่ๆโรโน่มองเห็นรูเล็กๆ เล็กจริงๆ นี่ถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย เบื้องหลังเป็นประตูสู่อาณาจักรเอล บทจะเจอก็เจอง่ายไปไหม อีริกยืนนิ่งอยู่สักพัก ขอคารวะแด่ท่านเทพที่ตั้งอยู่ ไม่นานประตูได้ถูกเปิดออก เขาเตือนยังไม่ให้ทุกคนเข้าไป มันมีแต่ผู้เหมาะสมเท่านั้น ถึงจะเดินผ่านประตูนี้ไปได้ ส่วนคนที่ไม่เหมาะสมจะโดนประตูทับจนแบนแต่ไอ้หนุ่มไข่ย้อยของเรากลัวสุดขีด เพราะรู้ว่าตัวเองเป็นคนเถื่อนที่ไม่มีคุณสมบัติ จึงบอกให้ทุกคนเดินอ้อมเอาดีกว่า เราไปเข้าประตูอื่นก็ได้ โรโน่เลยพาทุกคนเดินอ้อมมาด้านบน ฉันบอกแล้วเป็นไง ไม่มีกับดัก ไม่มีประตู ทีนี้เราก็เดินแบบชิวๆ สงสัยจะไม่ชิวซะแล้วสิ ทั้งหมดตกลงมาด้านล่าง นั่นไง วิ่งสิครับทีนี้ พวกเขารอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด ความโง่ของนายจะทำให้พวกเราตายกันหมด ก็ฉันพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว จะเอาอะไรอีกเล่า แซนดราก็ด่ารัวเลย ทุกภารกิจมันต้องมีปัญหาอยู่แล้ว ควรแก้ปัญหามากกว่าจะเดินหนีจำไว้ซะ สุดท้ายทั้งหมดก็เดินทางมาถึงอาณาจักรเอลจนได้ และภารกิจคือต้องไปเอาหนังสือภูมิปัญญาที่ถูกเก็บไว้บนยอดหอคอย แต่การที่เข้าไปมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ต้องผ่านมือธนูที่มีฝีมือคมกริบ เบิงเบิงตาดูความแม่นของมัน เจออะไรมันฆ่าหมด ไอ้หนุ่มไข่ย้อยบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดการเอง ที่เหลือรออยู่นี่แหละ พูดจบเขาก็เทน้ำยาล่องหนใส่ตัวเอง และหายไปหลังก้อนหินแป๊บหนึ่งพอเดินออกมาปุ๊บ เป็นไง ฉันดูฉลาดไหม ทุกคนหัวเราะมา ไอ้บ้าเอ้ย ลืมทาไข่ซะงั้น ฟัดตรงเลงตรงเลงเลย โชคร้ายยาดันหมดแล้วด้วย แต่ไม่เป็นไร ถึงเวลาลุยก็ต้องลุย โรโน่เดินผ่านมือธนูได้อย่างไม่ผิดสังเกต โชคดีที่ไข่ของเขานั้นกลมกลืนกับทุกสิ่งทุกอย่าง จากนั้นไอ้หนุ่มไข่ย้อยแอบปีนเข้าไปด้านใน ผ่านอุปสรรคหนามมันแหลมคมที่คอยเกี่ยวไข่ฟองน้อยๆของเขา เกี่ยวไปก็โอ้ยไป เกี่ยวไปก็เออไป ไอ้หนุ่มไข่ <laughs> ล่องหนอันน่ารักน่าชัง เดินผ่านห้องทำงานต่างๆในหอคอย แล้วมันก็ไม่มีใครจับได้จริงๆ นี่ถ้าไม่ดูเงาไม่รู้เลยจริงๆ เขาขึ้นมาถึงยอดหอคอยที่เก็บหนังสือภูมิปัญญาได้สำเร็จ และไม่รอช้าที่จะเก็บหน้าที่สำคัญกลับไป มันคือที่ซ่อนดาบเทพเจ้า พอเจอปุ๊บก็เพ่นสิครับงานนี้ ดวงซวยดันเดินตกหลังคาทำให้พวกเอลฟ์ทั้งหลายคิดว่าไข่ย้อยๆก็คือหนูผี เหล่าภูตตัวน้อยเลยช่วยกันจัดการยิงลูกศรอาบยาพิษใส่ โอ้โหยโดนเต็มๆ สุดท้ายโรโน่กระโดดหน้าต่างหนีออกมาได้ครับ ดูแล้วน่าจะระบมไปหลายวัน หลังจากนั้นอีริกได้อ่านดู จึงรู้ว่าดาบเทพเจ้าถูกเก็บไว้ที่ภูเขาชั่วนิรันดร์ซึ่งมันอยู่ตรงหน้าพวกเขานี่เอง สงสัยสวรรค์จะเข้าข้าง ส่วนไอ้หนุ่มไข่ย้อยของเรา ค่อยๆดึงลูกธนูออกจากไข่บวมๆ น่าสงสารจริงๆ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งพักเหนื่อย พวกอาชาดำได้ขี่มังกรมาจับตัวอีริกกับแซนด้าไป โรโน่กับอาริเบิร์ตอาศัยจังหวะหนีรอดไปได้ครับ ทั้งสองตกลงมาในสถานที่แห่งหนึ่ง อาริเบิร์ตบอกว่าเราต้องรีบตามไปช่วยพวกนั้น แต่แล้วทั้งสองดันไปเหยียบกับดักเข้า และถูกชนเผ่าอเมซอนจับตัวไป อันนี้ดูแล้วน่าจะโชคดีนะ ซึ่งเหล่าสาวๆก็สงสัยอะนะ ไอ้นี่มันคืออะไรกันหรอ น่ารักจัง เอาหอกมาแทงเล่นซะงั้น เดี๋ยวมาแทงกลับซะเลย เธอบอกกับราชินีว่าได้เจอผู้หญิงสองคนนี้กลางป่า เลยจับตัวมาให้พระองค์ตัดสินก่อน ราชินีจึงเดินลงมาหาพวกเขาทำไมหญิงสองคนนี้ถึงมีหน้าตาแปลกประหลาด ทำไมมันมีขนไปเกิดอยู่ใต้คาง เจไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ไอ้หนุ่มไข่ย้อยบอกว่าเราไม่ใช่ผู้หญิงครับ เราสองคนเป็นผู้ชาย จริงๆนะยายเจ๊ดีใจสุดๆ โอ้เทพเจ้าส่งผู้ชายมาให้เราสองคน มันน่าอัศจรรย์จริงๆ จากจะโดนฆ่าดันโดนเอาไปจัดการในกระท่อมศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห ถ้าโดนหมดนี้รับรองว่าฟ้าเหลืองแน่ มึงเดินกลับบ้านไม่ถูกอ่ะแจนร่าถูกจับตัวมาหาโวคาซ่า เธอดิ้นหลุดและต่อสู้กับมัน แล้วมันก็วิ่งไล่ฆ่าเธอ ดูเหมือนเธอจะสู้แรงมันไม่ไหว โดนจับเหวี่ยงไปกระแทกกับต้นเสา เธออาศัยจังหวะที่อาวุธมันไปติด ใช้ขวานฟาดลงมากลางลำตัวของมัน แต่ไม่สามารถทำอะไรชุดเกราะมันได้เลยทำให้เธอเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในที่สุดนะ และเธอได้ตกเป็นลูกน้องของวัวคาซ่าด้วย กลับมาที่อาริเบิร์ตกำลังนั่งรอต่อคิวจากโรโนพูดไม่ทันขาดคำก็มาพอดี โอ้โหยสงสัยจะโดนจัดหนักมาจริงๆ เล่นเอามือกุมไข่มาเลย ไอ้หนุ่มไข่ย้อยของเราบอกว่าเราต้องรีบไปตามหาดาบ และตามไปช่วยแซนดราอาริเบิร์ตโมโหมากๆ กูอุตส่าห์รอคิวตั้งนาน มึงจะไปก็ไปเถอะ กูจะอยู่กับสาวๆที่นี่ โรโนไม่สนใจออกเดินทางไปต่อคนเดียว จากนั้นราชินีเข้ามาหาอาริเบิร์ต มาถึงแม่งไม่พูดอะไรสักคำ โดนเจ๊จัดหนักไปสิงานนี้ โอ้โหยไอ้นี่ได้เล่นของสูงเลยเว้ย ดูเหมือนว่าอาริเบิร์ตจะคิดได้ อยากจะตามไปช่วยโรโนเลยบอกกับราชินี เดี๋ยวรอบหน้าพี่จะมาจัดหนักให้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็รีบวิ่งหนีออกมายายเจ๊เลยโกรธมากๆ มาทำให้อยากแล้วก็จากไป ไอ้พวกผู้ชายนี่มันเลวทุกคน ส่วนโรโนหรือไอ้หนุ่มไข่ย้อยของเรา เดินทางมาถึงภูเขาชั่วนิรันดร์เป็นที่เรียบร้อย สถานที่ภายในถูกตกแต่งไปด้วยหินแกะสลักรูปปั้นคนเถื่อนยุคแรกๆอะนะ เขาเดินมาอยู่ตรงหน้าคราม กระผมต้องขอยืมดาบของคุณ รับรองว่าผมจะดูแลมันอย่างดี โรโนหยิบดาบขึ้นมาถือไว้ในมือ และลองกวัดแกว่งไปมา ด้านหลุดมือเฉยเลย แล้วมันจะเอาไปฟันใครได้วันนี้ ระหว่างนั้นแซนดราเดินเข้ามาและเก็บดาบขึ้นมาถือไว้ในมือ พร้อมกับพูดว่าเธอเสียใจ ซึ่งเธอมาพร้อมกับโวคาซ่าครับ แล้วเธอยังเป็นคนนำทางมันมาที่นี่ด้วยแซนดราพูดขึ้นพร้อมกับมอบดาบให้โวคาซ่าว่าดาบเทพเจ้าเล่มนี้เป็นเพียงวิธีเดียวที่จะสามารถฆ่าท่านได้ โรโนถูกจับตัวไปรวมกับพวกคนเถื่อนที่เหลือ เขางงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแซนดราต้องทำแบบนี้ จากนั้นหมอผีได้ใช้เลือดของบุตรแห่งครามทุกคนทำพิธีกรรมบูชายัญให้แก่เทพซาม เพื่อมอบพลังแด่ทวยเทพให้กับบูคาซ่าจะทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น อาริเบิร์ตกับอีริกแอบตามเข้ามาช่วยด้วยการปลอมตัวเป็นพวกอาชาดำพิธีกรรมกำลังจะเริ่มขึ้นเมื่อพระจันทร์เต็มดวง เหล่าพวกคนเถื่อนถูกนำตัวมาบูชายัญ โรโนบอกกับอาริเบิร์ต ดาบเทพเจ้าถูกพวกมันเอาไปแล้ว ไม่ต้องห่วงฉัน รีบหนีไปซะเถอะซึ่งอาริเบิร์ตไม่ได้หนีไปไหนครับ แอบเข้ามาขโมยดาบเทพเจ้าและรีบกลับมาช่วยโรโน ทันใดนั้นเองทั้งสองก็ถูกพวกมันจับได้ ไอ้หนุ่มไข่ย้อยของเราก็หยิบดาบขึ้นมาฟันไปที่พวกอาชาดำแต่ไม่โดนซะงั้น ไม่เป็นไร ผลลัพธ์มันอยู่ตรงนี้ นี่ไงล่ะ ทำให้เหล่าคนเถื่อนทั้งหมดถูกปล่อยตัว โกรากวิ่งไปหยิกหัวนมแม่มซะเลย ตอนนั้นทำกับกูไว้เยอะ ดึงแล้วก็หมุน <laughs> สะใจจริงๆ เหล่าคนเถื่อนเปิดศึกกับพวกอาชาดำ จังหวะนี้มีแรงเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้ง โรโน่บอกกับแซนดราอย่าทำแบบนี้เลย และที่เธอทำไปเพราะโวคาซ่าเอาชนะเธอได้ มันเป็นกฎของชนเผ่าเธอครับ ที่ต้องยอมเป็นทาสรับใช้คนที่ชนะไปตลอดชีวิต โรโน่พยายามเตือนสติแซนดราว่าทำไมต้องไปยอมรับใช้พวกมันด้วย เพียงเพราะมันเอาชนะเธอได้แค่นั้นเองหรอ อยู่ๆได้มีหินถล่มลงมา แล้วโรโน่ได้ช่วยชีวิตเธอไว้ด้วย โวคาซ่ากำลังดื่มเลือดพวกคนเถื่อน เพื่อให้ทำพิธีกรรมเสร็จสมบูรณ์ เมื่อมันได้ดื่มเลือดแล้ว ร่างกายของมันได้มีพลังวิเศษเพิ่มขึ้นมา แถมมันยังกลายร่างเป็นอสูรกายที่น่ากลัวอีกด้วย อันแน่ไอ้สัสมีแลบลิ้นเยาะเย้ยอีกอาริเบิร์ดบอกกับโรโน่นายต้องใช้ดาบเทพเจ้าแทงลงไปกลางกะโหลกของมัน ตรงนั้นมันคือจุดอ่อน ไอ้หนุ่มไข่ย้อยเลยรวบรวมความกล้า บังคับมังกรบินขึ้นไปจัดการพวกมัน แต่ก็ถูกขัดขวางจากหมอผีอาริเบิร์ดเลยซัดเข้าให้เต็มๆ เป็นไงละมึงทีนี้ หัวหลุบเลย โรโน่กำลังจะใช้ดาบแทงกะโหลกมันได้อยู่แล้วเชียว โชคร้ายดาบร่วงตกลงไปด้านล่าง แซนดรารับไว้ทัน เธอเปลี่ยนใจไม่ฆ่าโรโน่และช่วยกันต่อสู้กับโวคาซ่า ส่วนพวกคนเถื่อนทั้งหมดได้รวมพลังจัดการพวกมันเช่นกัน ไอ้หนุ่มไข่ย้อยวิ่งถือดาบแทงลงไปกลางกระบาลของมันได้สำเร็จทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายชนะไป แถมโรโน่ยังเอาชนะใจแซนดราได้อีกด้วย ฉลองสิครับ ได้เมียกับเขาแล้วโว้ย จบกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ